อยู่บนเดือละบ่ฮู้สึกดิ เออโอ้ มึน
ไหม
มึนสบายดีทุกคนสบายดีกันตอนเช้าๆเด้อเนาะ
สบายดีทุกคน
มื้อนี้ก็มาอยู่กับน้องบอมน้องยูมาพบกับช่องน้องแฝดบอมยู ก็คือเฮาตื่นมาเฮ็ดเวียกแต่เช้าเช้าเพื่อสิไปเก็บผักกูดงองเนาะหลายคนอาจสิบ่ฮู้จักคนในเมืองส่วนหลายบางคนบ่ฮู้เลยซ้ำว่าผักกูดงองแม่นหยังเนาะแล้ว
อืม บางบางท้องถิ่นเพิ่นก็บ่เคยกินคือกันเนาะแต่ว่าผักกูดงองชนิดนี้กินได้เนาะทุกคน
เมียนกินแล้วก็แซ่บกว่าผักกูดน้ำผักกูดแดงอีกเนาะทุกคนผักกูดอันนี้คือว่าผู้ใดที่กินนี่ถือว่าติดใจเนาะคือวันนั้นเนาะมีอ้ายอันหนึงที่เพิ่นได้มาหาน้องแฟดแหละเพิ่นเป็นคนใต้เนาะเพิ่นว่าอยู่ภาคใต้ของเพิ่นบ่เคยกินว่าสิแหละป้าเพิ่นมากินอยู่เฮือนน้องแฟดมื้อนั้นเพิ่นว่าแซ่บแฮงว่าซั่นเด้มื้อนี้เฮาก็เลยว่าได้ไปเก็บอีกเนาะทุกคนน้าสาวเฮาอยากกินเนาะ
อันนี้น้าสาวเฮาอยากกินเฮาก็อยากกินคือกัน
บ่แม่น เฮาก็อยากกินคือกันแล้วเฮาสองคนก็เลยว่าตื่นแต่เช้าเฮ็ดเวียกเฮือนแล้วก็อ่าสิพากันออกไปเก็บผักกูดงองเนาะไปเบิ่งว่าสีหน้าผักกูดงองสิเป็นจังไดเนาะทุกคน
แม่นน้าสาวก็คือกับแม่เนาะทุกคนเพราะว่าน้าสาวอยากกินแห้งเพิ่นว่านะบอกให้น้องบอมน้องยูไปเก็บอ่าดนแล้วเนาะแต่ว่าเฮาเฮามีเวียกเนาะช่วงนั้นเฮามีเวียกบ่ได้ไปเก็บแต่ช่วงนี้เฮาว่างเวียกเฮาก็เลยสิไปเก็บให้น้าสาวแล้วก็สิโทรให้น้าสาวมากินนำเนาะ
ไปไปเก็บผักกูดงองกันเลยเนาะทุกคนคือฝนกำลังสิเริ่มตกเนาะ
ตกแล้วแหละตอนนี้นะว่ามันเริ่ม
ฟ้าฟ้านี่คือแบบเต็มใจแหงเนาะบ่แดดเธอบ่ฮู้ว่าสิแดดตอนจักโมงเนาะฮู้แต่ว่าตอนนี้มันฝนตกนะทุกคนเนี่ยแบบยิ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 บอยู่เนาะ
เมื่อกี้ยังว่าฝนกำลังจะตก
ไปไปกันเลยอย่างน้อยฝนตกแห้งเขาสิบ่ได้ไปซ้ำ ว่าแต่เฮามาฮอดเนาะก็ต้องแวะเบิ่งซุ่มนอก่อน
นักล่านักล่าหานอกก็ต้องแวะเบิ่งกัน
ต้องแวะเบิ่งซุ่มนอว่ามันออกบ่ออกนี่เฮาสิมาเก็บอยู่นี่เนาะให้ให้ลุงบุญมีเนาะทุกคน ไปเบิ่งว่าสิมีบ่เพราะว่า ไปเบิ่งว่าสิมีบ่เพราะว่าตัวเบิ่งตัวงัวจนเต็มมึงไหมยานตัวงัวไล่ก็พอพูด มึงไหม ตัวงัวนะ ตาตั้งตาตกอยู่ ทุกคนเขาเข้ามาฮอดอ่าข้างเพิ่นแล้วเนาะแล้วรู้สึกว่าตัวงัวมันไล่นะแบบเฮายังบ่ได้ไปฮอดสิเด้อซ้ำตัวงัวก็เอ็ดคอตั้งแล้วก็แล่นบุบบับบุบบับบุบบับมาเพราะว่ามีงัวแม่ลูกอ่อนสองตัวเนาะเฮาก็เลยว่าสิได้กลับคืนไปเก็บอยู่ให้ <laughs> ยังวันได้เก็บจักยอดซ้ำสิได้กลับคืนล่ะ ได้สองยอดแล้วอ่ะโอ้ยังบ่ได้จักยอด
เฮาลองเฮาลองไปทางพุ่นบ่
ไปทางเด้อ
เด็กเพิ่นก็ออมหัวแล้วเฮาก็ย่างไปทางพุ่น
อืมลองไปเบิ่งไป อยู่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 รู้สึกว่าน้องบอบกับน้องอยู่นะย่างอยู่ทางนั้นเนาะมันแล่นมาพากันโดดมามุมวิ่งอยู่ คือพวกได้เลยว่ามันแล่นมาแหงเมื่อกี้นะอุ้ยอุ้ย
น้องน้องอยู่ไม่ได้มาเร็วแต่มาลาย
บ่ได้มาเร็วมาลาย แม่นเด้อนี่นี่ทุกคนผักกูดมันสิเป็นแบบนี้เนาะนี่ลักษณะสิเป็นแบบนี้อ้าวเขาเห็นอยู่เสือเมื่อกี้นี่เออนี่ก่อนจะเห็นเส้นหนึ่งได้นี่เนาะมันสิเป็นแบบนี้ โอ้ยอย่าโฟกัสเสื้อเด้อเสื้อขาดนี่ได้อยู่แบบนี้เนาะมันบ่มีเขาก็เลยว่าสิได้กลับเนาะแต่ว่าบ่กลับทางใหม่เพราะว่าตัวงัวมันตันทางอยู่เลยบ่กล้ากลับย่านมาไล่บ่ฮู้ว่าสิเป็นจังไดเนาะอนาคตอนาคตบ่ฮู้สิเป็นจังไดเลยเขาก็เลยว่าเบิ่งยางอ้อมแต่พี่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 ไปจนไปฮอดรถเขาเลยเนาะตัวงัวอยู่นี่แหละไอ้กึ่งกึ่งอุ้ยงัวเข้ามาได้ก็ได้บอกอู้ออกไปเลยแบบนี้น่ะ เนาะ
มันอ่อน
ได้พูละได้พูละคำได้พูละคำแล้วก็สิกลับพอกินละ <laughs> ไปเดี๋ยวไปให้ไอ้ไม่
ได้พูดละทุ่ง เอามา
ทงยาง ทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดเลยเนาะ ไหวปานขี้ตัวเป็นบอก <laughs> เราก็มาฮอดขังไอ้ไม่แล้วเนาะ คือขังไอ้นี่พอบอกว่ามาฮอดนี่คือว่าแบบว่าได้ลายแหงเนาะน้องบเนาะ
ตาตี
ออกลายแหงคือว่าบ่คือให้ไอ้เมื่อกี้นี่ฮะ
ยุ่งยุ่ง
ฮะ ยูเซอร์ยูเซอร์ยูเซอร์
อยู่ข้างนะ
อยู่ด้านเด้อ ด้านนี้อ้าย
โอ้โอ้ไปละไปละ
ไว้ไว้ไว้โอ้ยหมดสม
โอ้มาอีกละมาอีกละมาอีกละตบนะแม่
อยู่บ้าน อยู่บ้านเด้อล่ะบ่ฮู้สึกดิ เออโอ้ มึน
เหยียบมัน
มึนเลยโอ้มึนตึบเห็นดาวเห็นดาว
อ้ายได้ตีคนฟรีๆ
อืม นี่คือแบบว่ามาให้ไอ้นี่ล่ะ ออกหลายแหงอุ้ยรู้สึกมาแล้วแบบ หลายแหงนี่ เป็นปุ่มเป็นปุ่มอยู่เลย อ๋อพุ่นนะ นี่ อันนี้กับแมนเด้อทุกคนแมนหมดเด้อเออเออ โอ้ ตัวมาส้มกันเออ อืมเขาก็ได้แบ่งกันเก็บนะทุกคนนี่น้องบอมเก็บอยู่ฟากพุ่นส่วนน้องยูสิเก็บอยู่ฟากนี่ย่างมุงนาขึ้นไปเนาะลักษณะแบบนี้เด้อผักกูดเด้อ คือแบบ อืมเมื่อกี้นี่เขาเข้าให้อันนี้ละนี่ จะเหลือขึ้นเนาะทุกคนนี่จะเป็นต้นเหลือขึ้นตามต้นไม้เลย นี่เบอร์ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ หอดยามฝนนี่อู้ออกมาหลายแหงได้ นี่ นี่บุดเดียวนึงก็ได้อยู่ประมาณนี้เนาะได้คำหนึ่งเนาะ ถ้าผู้ใดอยากอ่าผู้ใดประหยัดก็สิได้อยู่สองคำ <laughs> เพราะมันอึด เดี๋ยวเราสิตั้งใจเก็บก่อนเนาะ
บ่เต็มช่วงนี้บ่ต้องเหมือ เยอะ มีการมาที่นี่ ตอนมาไอ้จ่าเก็บหมดให้นี่แท้ แต่เทื่อเขาเก็บพันบ่อนอันแก่พุ่นบ่อนถึงนะเขาบ่เคยไปบ่เพราะมันบ่ค่อยมี
ไป
บ่อนแก่ถึงเขาบ่เคยไป
ไปแล้วโบ
เห็นเยอะเสีย จงให้เข้านำเส้นสองเส้นเลยเด้อ ถึงเธอเข้ามาแล้วเข้าให้แล้วเขาจะมีพักเก็บ นี่ กูดกูเด้อตอบใจผักกูดก็ไม่ผักกูดเอ้ย
เป็นผักอันไหนผักกูดเป็นผักเก็บผักกูดแซ่บ
ถามคือสิบานี่อาจารย์ฮะนี่ก็ได้ ผักกูดเป็นผักอันเดิมผักกูดก็เป็นผักกูดมันมาตอบผักกูดคือผักเนี่ย ผักกูดเป็นผักที่ไปตอบอันเดียวคนละสนิทไปเลยถามเข้าบนไปตอบอย่างนี้
วายป่านคิดตัวเน้องทุกคนมึงไหม ได้หลายแหงเนาะมึงไหมป้า
ของน้องบอมได้เต็มถุงแล้วทุกคน
ของน้องยูได้เต็มถุงแล้วของน้องบอมยังไม่ได้กลาง
อันเต็มถุงนะ อันเต็มถุงแล้วสามารถมาเติมถุงได้เลย
ไหน เต็มถุงเนาะมึงไหมความได้หลายแหงนะ
เพราะว่าเต็มถุงนี้จังเมื่อเนาะทุกคน
เออเต็มถุงนี้คือน้องยูนี่สิได้เมื่อก็น้องบอมพอน้องยูถุงอัน
เอาเต็มถุงสองถุงพี่ไหน
ถุงนี้น้องยูก็สิได้เมื่อละ ไว้ป่านที่ตัวเนาะเขาเก็บเมื่อกี้นี้ดักขึ้นไปวันนี้เขาดักลงมาเนาะทุกคนเมื่อกี้นี้เขาเก็บคืนนี่ บึดเดียวนึงเนาะสองชั่วโมง <laughs> บึดเดียวแต่ว่าสองชั่วโมง ยอดยอดพักเนี่ย
โคตรงามเลยทุกคนไง
ยอดพัก เดี๋ยวเขาไปเจอบ่เห็นเนี่ยฮะ
นี่นะ
นะทุกคน พักกูดเด้อทุกคนงามให้งามว่าพักกูดนะพวกแม่
โคตรงามเลย
เส้นเป็นแบบนี้เลยพวกแม่ เป็นเส้นเป็นเส้นเลยเอาหมวกออกดูคือผู้โจรนี่แหละเป็นตะยาน
ตัวแมงมีไล่ผลนะ ตอมพ่มกูดหมด
ตอบผมกูด
มาเก็บผักกูดหรือว่าตอมพ่มเป็นกูด
งามเพ่งามว่า พูนะ
เบิ่งเบิ่งมันเป็นปุ่มนะ
อืมเนี่ย จะว่าเป็นปุ่มหักเอาหักเอา มีแต่บอนเดียวดีดอกหักเอาหักเอา
ไม่หักง่าย
เว้ยกำให้กำว่าบึงยอดเป็นบึงยอดเป็นยอดกำกำแบบนี้บางอันมันสิมีซองลักษณะลักษณะสีแดงกับสีกำเนาะ
สีขาว
สีเออสีขาวกับสีกำ
มันเป็นสีเขียวมันเป็นสีขาว
เบอร์มันก็เป็นกลิ่นเด้อทุกคนนี่ถ้าเฮาถ้าเฮาแบบอันน่ะแบบได้น้อยนะเอาเบอร์มันแบบนี้เบอร์อ่อนแบบนี้นะ
บางคนก็สิงงแล้วเนาะเบอร์ไม่อย่าง
ไปซุป ใบอืมใบใบ นี่สิได้อยู่แบบนี้เนาะนี่
กับพื้นบ้านของพวกเราค่ะ
ซับพื้นบ้านแล้วมันเบอร์ เบอร์ก็คือใบ สระไอมันจะออกเป็นสระเออ เนาะประมาณนี้
ไปชีเดือ
นี่ แบบนี้เนาะทุกคนแซบ
ไปซื้อ
แซบอันยอดเบอร์เบอร์มันใบนี่มันนี่ก็แซบแซบซ้ำกับยอดเลย
ถ้าเอาไป ถ้าเอาไปแกงแล้วมันเอาเบอร์มัน
แม่นเอาไปแกงมันเอาเบอร์มันเอาไปซุปเอาเบอร์มันก็ได้แซบแหง อ่ะเดี๋ยวสิเก็บก่อนเนาะ บึงน้องบอมสิได้เต็มถุงแล้วส่วนน้องยูยังบ่ได้ อืมงามว่ะ อืม ไหนเลยเกี่ยวกันมานี่ อันนี้ก็เอาก็ไม่ได้เอาอ่ะมึงนะ
อืม
โอ้ยเสียดาย มาสุดหน้านี่แก้หมดเลยได้เบอร์มัน
เราบ่กินใบเนาะเรากินยอด
หลายแห้ง มาเป็นตาอยู่มาให้ไอ้นี่เนาะคัดไปไอ้นั่นโอ้งัวหางไล่
งัวก็ทางไร่ทางบ่มีอีก
งัวไล่กับบ่มีอีกโอ้เกือบ
อันนี้เพิ่นเพิ่นเป็นคางงัวคือกันแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เอางัวใส่
แต่บ่ได้เอางัวใส่
ลงกองอีก ต้องเอามันหมดแน่
ผักผักอันนี้เป็นกินก็บ่ได้เอาว่ะอันนี้คือผักอันเดเกาะเขาเอิ้นว่าผักอันเดเกาะ
มันผักมัน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ผัก
ยอดมัน
โบแมนโบแมน ผักหัวอีกอย่างสักอย่างแหละเพราะว่ามันเป็นยาผักอันนี้นะ อ่าทุกคนแบบ ไวป่านที่ตัวความได้หลายฮะนะ
จะได้แบกเอาเนาะ
มึงไหม
ลุงแม่จะได้แบกเอา
ของน้องยูเต็มถุงแล้วเดี๋ยวนี้นะสิได้ซื้อเอาซื้อถุงดู
ไอ้น้อยจะเอากระเป้ ไอ้น้อยจะเอากระเป้มาใส่
<laughs> ซื้อถุงก่อน
เราก็เอ็ดบ้าคือเขาแทว่าเนาะ
ความได้ ผู้มาตำล่างนึงสิได้กินอยู่วะ บอส่วนหลายเขาบ่ฮู้เขาบ่มาพอมีแต่เฮาฮู้ แบ่งใส่ถุงน้องบอมเนาะแล้วแม่เมื่อแล้วแม่สิถามว่าป้าของน้องอยู่ได้หลายแท้โอ้ย
ทุกคนเบิ่งเป็นสักขีพยานสุกันเดินตอนนี้เนาะตอนนี้เนาะ
เขานี่เนาะแล้วก็สิตัวแม่ว่าอยู่น้ำน้องบอมแดได้ครึ่งหนึงว่าสิ <laughs> เอาออกอีกดูอืมเอาออกอีกมันนักถุงถุงสิขาดอย่างน้อย
เอาอีกวะ โอ้ มันนักทุ่ง สักขีพยานนี่เด้อสักขีพยานเนาะพยาน
<laughs> ผักกระยานนี่เรา
โอ้ตัวยุงนี่เนาะ มาเอามาเอาเก็บเต็นทงนี้น้ำเหมือนเด้อ
โอ้เสือสิเจ็บตรงนี้อีก ความความหลายนะทุกคน
โอ้ ตาอีตนเพิ่นเนาะตาอีตนเพิ่นเนาะ
แต่อีกจนคนมาตำนานนี่มันจะเป็นซ่องยอดซ่องยอดแบบนี้เราก็เลยว่าเก็บได้ไหวนะซ่องยอดซ่องยอดแบบนี้
ยอดใหญ่อีก
อืมยอดใหญ่อีก
เก็บพอกินแล้วก็ยังไม่ยอมเหมือนนะเก็บเอาหมด ไว้กินมื้อหน้าสิเด้
เออ เป็นเจ็บแค้นหมดทุกคน
เบิ่ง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 บ้าเบิ่งบ้าของเรา
คือบอกเลยเลยว่า เบิ่งบ้าจนเตื้อยแม่นเด้อ
เอา สิจะหิวทันเด้อ
หิวด้านเดี๋ยวนี้เออต้องแม่นจังนี้ นี่ทุกคน นี
ว่้าดิตัวของไง
คือของน้องยูเอาออกเมื่อกี้นี่ครึ่งหนึ่งเนาะนี่เหลือน้อยเดียวซะนี่แหละเราก็เก็บได้เต็มอีก
บ่บอกไปว่าตอนนั้น
พวกได้หลายเนาะมึงไม่สองคนเดี๋ยวสิไปทอกบึ้งว่าสิได้หลายซ้ำใดเนาะทุกคนอยู่ห้องอย่างมันคือได้น้อยต้องไปรอ
แมน
อี พี ต่อไปเดี๋ยวเนาะว่าสิได้หลายซ้ำใดแล้วก็เฮาจักสิหาเฮาเอาเอียงมาอันนี้
เอากล้องมา
หาเอากล้องมาเนาะทุกคนนี่ยังแปลงบ่ได้อยู่เนาะคือเอามาถ่ายเมื่อกี้นี่ถ่ายกึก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 แล้วมันเป็นแสงแบบตัดครึ่งแล้วก็แบบภาพค้างเลยก็เลยว่าน่าจะใช้การบ่ได้เลยน้องยูว่าถ้าเอาไปแปลงจอนี่ก็บ่ได้ต้องไปซื้อใหม่เนาะ จักจะเอามาให้อย่างเนาะบ่ฮู้เรื่องเลยหนักของกระเป๋าอะไรเอา นี่โอเคนะทุกคนเราก็มาเก็บผักแต่ตอนหกโมงตอนนี้ก็แปดโมงครึ่ง
เป็นวงครึ่ง
<laughs> ได้หลายประมาณนี้เลยเนาะ
ไว้ได้บ้า บ้าจนเงี้ยงอะไรนี่
โอเคเนาะคลิปนี้เฮาสองคนก็จะลาพี่พี่ เอฟ ซี ไปก่อนเด้อเดี๋ยวไปเจอกัน อี พี ต่อไปแล้วเฮาก็สิเฮ็ดซุปเนาะให้เพิ่นกินนำแล้วก็สิมีอีหยังใส่แน่เนาะซุปผักอันนี้บอกได้เลยว่าแซ่บแฮงต้องรอติดตามเบิ่งต้องรอติดตามเบิ่งเนาะว่าสิมีอ่าสิมีไผมากินนำแล้วก็แซ่บส่ำใดเนาะเฮาสิผู้ใดสิซุปให้กินเนาะมันนำไปเฮ็ดอ่า
มักทุกคน เฮ็ดแกง
อันเดียวก็เฮ็ดแกงเฮ็ดซุปแล้วก็เฮ็ดได้หลายอย่างเนาะทุกคน
เฮ็ดซุป บางคนก็คั่วกินเนาะ
คือภาคใต้จะบ่มีปันไดเด้อภาคอันนี้เด้อเพิ่นว่านะภาคใต้เสาะบ่เห็นเพิ่นว่าสิ
ภาคเหนือก็สิบ่มีคือกัน
มีแต่มีน้อยเพิ่นว่านะแต่ว่าอยู่บ่อนเฮานี่คือบอกได้เลยว่าทุกบ่อนเกือบมีหมดเนาะถ้าบ่มีตรงหัวบ่อนใดละคือมีเนาะทุกคนโอเคคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆ
หลาย
เอฟ ซี ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบอมน้องยูเด้อสำหรับคลิปนี้เราก็จะลาไปก่อนเนาะไว้เจอกัน อี พี ต่อไปเด้อสุขพักบ๊ายบาย
บ๊ายบาย